เพื่อนผมที่จบรุ่นเดียวกันเนี่ย เพื่อนผมที่จบรุ่นเดียวกันเลขสองเลขห้า เลขห้าเลขศูนย์ อยากจะถามว่ามันมาถึงบ้านเวลาไหน แค่นั้นล่ะแล้วมีการจัดงานเลี้ยงฉลองไหม ใบรับพระราชทานปริญญาบัตร ด้วยศักดิ์และสี จะมาย่ำยีผมไม่ได้ นะ ในโปรไฟล์ เฟซบุ๊ก ผมลงรายละเอียดไปเรียบร้อยแล้วบางทีบอกว่า มันกำลังศึกษาอยู่ใช่ไหม ไม่ใช่ไหมนะ ส่งไปหมดแล้วนะ ส่งไปหมดแล้วนะ ส่งไปหมดเรียบร้อยแล้วไม่ต้องมานะนะนะ ถอยไป นะ เวลาพูดพูดเป็นพูดภาษาไทย นะ อ้าวเสนอเข้าไป ใครจะเสนออะไรเกี่ยวกับประเทศไทยนะ แล้วคุณเบิร์ดคุณไม่ต้องเอาอันนั้นออกมาหรอกคุณโอลิเวอร์ตอนนั้นน่ะ นั่นแหละคือตัดสินศาลโลก นะ จดบันทึกไว้ด้วยนะ ทีวีแต่ละช่อง นั่งอยู่ที่สกลนคร เพราะว่าบางทีถ้า สืบได้ว่าผิด แต่ไม่ยอมรับผิด ดูดีๆครับ กล้องวงจรปิดไม่ต้องเอาขึ้นมา โดดลงมาเหยียบเลยกูบอกไว้ก่อนนะ จำหน้ากูไว้นะ ในบรรดาศาลโลก แค่นี้แหละ เสนอเข้าไปได้นะอ่า อ่าโอเค ถ้าคุณคิดว่าคุณอยากทดลองก็ทดลองไป แต่ถ้าคุณอยากจะคิดบริหารนะ หนึ่ง วัฒนธรรม เชื้อชาติ ภาษา กลุ่มชาติพันธุ์ แล้วก็อื่นๆอีกเยอะแยะ หนึ่ง เด็กอายุ หกขวบเจ็ดขวบแปดขวบเก้าขวบ ยันกะจุดธูป ดอกเดียวคือไหว้หลุมศพ เห็นดีด้วยไหม เห็นแค่คนเดียว มันเป็นไปไม่ได้ห่วยแตกฟักอยู่ แล้วกูแชร์แน่สกลนคร ถ้าอยากจะได้เทสะนครนครสกลนคร นี่คือคำอธิบาย แล้วดูอุดรธานี ผมไปที่โรงพยาบาลอุดรธานีสายไฟฟ้าแรงสูง ด้านหน้า ผมสั่งให้เปลี่ยน ยังเปลี่ยนได้นะภาษาอะไร นั่นคือเรื่องจริง นโยบายอยู่ที่อุดรธานี ขออนุญาตหน่อยนะวิศวะอุดรธานี เอาออกมาเลย แท่นอิงเจ็ตตัวไหนเอาออกมาให้คนไทยดู อยากจะทำ ห้าแยก ของกรมหลวงประจักษ์ไม่ใช่ถอยไป ห้าแยกน้ำพุ ตัวศูนย์กลางของจังหวัดอุดรธานีก็คือหลักกิโลเมตรไม่ต้องมากลับหน้ากล้อง ไฟฟ้าลอดพื้น หรือสายไฟฟ้าลอดพื้นแบบสหรัฐอเมริกา มันจะทำได้ยังไงงบประมาณมาจากไหน สะพานองค์พระเทพรัตนราชสุดา กูนี่แหละที่ชื่ออดิศักดิ์ ธานีเนียม เป็นคนแต่งตั้งให้ แล้วก็มีการอนุโลมให้วิศวะ ของทางจังหวัดอุดรธานี กูคาดการไว้ว่า อีกไม่นาน เดี๋ยวเจ๊นะ นากูไล่ด้วยกัน เอาสี่แยกสันตพลขึ้นมา นั่นแหละ ร้อยห้าสิบปีตัวนี้ไม่เกินแปดสิบปีอยู่สี่แยกรังสินา ไม่เกินแปดสิบปีมีการทรุดแน่นอน จำหน้ากูไว้คนสกลนคร ไทยแอร์เอเชียก็เป็นของกู แต่กูจะไม่บริหาร คติ เจ็ดคติกูกูก็คือ พนักงานกูเจ๊งกูก็เจ๊งด้วยนะ แล้วทีนี้ ถ้าประเทศไทยลิมิเต็ด บักได้อยากตั้งตั้งไปนะ สู้รู้จักบริษัทโซนี่จำกัดบ่นั่นละ มันได้แค่นี้ประเทศไทย สู้จะไปเปิดมหาชนเปิดหม่องไหนมันก็เปิดบ่ได้ สู้ยังโง่หลาย เข้าใจไหม เด้อ เสนอเข้าไปพูด แล้วกูจะเล็กขวาดกูไปนั่มเวลาว่ากูจะแช่ไปแม่งมันเลยเนี่ย เอาอีกบ่ หากินแบบง่ายๆสกลนครว่า ผู้ใดเนี่ย ที่ว่าเอาตอนสุสีกันแต่แต่งงานใหม่ๆมา ไปฝรั่งเบิงของกูสู้บ่มีสิทธิ์เบิง ประเภทตอกริมไว้แล้ว เข้าใจไหมเด้อ ปราบใส่ไล่เห็นว่าเออนั่นแหละใส่ไล่สู่เบิงหนาเอา เบิงหนามันเอา ประเภทมะม่วงแรดเนี่ย ผู้ใดมีมะม่วงแรดนะเขียนขึ้นมาวาดรูปขึ้นมา นี่เจ้าของระบบคาเมล่าได้ซื่อๆได้เนี่ย บ่ทันได้มีกล้องวงจรปิดได้เนี่ย เด้อ มันจะเดินอัตโนมัติตามนาฬิกาดิจิตอล เด้อวุฒิศักดิ์ทวีชัยอย่าคิดว่าเจ้าของเก่ง ถ้าอยากเจอกูทั้งเวทีได้ เข้าใจไหม อย่ามาใส่บัตรกูแบบมั่วๆเข้าใจไหม เด้อบอกฮอดพ่อบอกฮอดแม่มึงตระกูลทวีชัย เด้อบอกอายุอิมนอักษรฮอดบอกสมเกียรติสุดสายอ่อ มึงจำนากูไว้บอกคุ้ย โคตรแม่สัว กูแซ่อยู่แล้วล่ะเข้าใจไหม เราอยากรู้กันว่า ยุคกระเบื้องสีเฟื่องฟูนี่ ส่งไล่กระเบื้องให้เวียดนามสุมีปัญญาวะแค่นั้นล่ะ ยังก็จอกแล้วใช่ไหม <coughs> มึงบ่มีสิทธิ์เปลี่ยนคลิปหรอกเข้าใจไหม แป้นเยอรมันเดี๋ยวกูจะส่งออกเยอรมันก่อนก็ได้เนี่ย เข้าใจไหม สี่คนนี่กูใส่อยู่นี่ บ่มีสิทธิ์เปลี่ยนเข้าใจไหม ออกเยอรมันก่อนก็ได้ บอกไปก่อนแล้วว่าเซี่ยวกูประเภทผู้หญิงก็บ่ติดก็ติดเข้าใจไหมอยู่เยอรมันเด้อ เด้อกูบ่รู้ดอกว่ารวยบ่รวย แล้วกูเตือนซุมมึงไว้แล้วบ่ สี่พันนอตาย นั่นละ เยอรมันสิเขามาหุบมัดเสี่ยวกู เพราะว่าพ่อกูมีเสี่ยว กูก็มีเสี่ยวคือกันแต่เป็นเสี่ยวผู้หญิง นี่คือเสี่ยวผู้หญิงนี่นี่ นิ้วก้อยผู้ชาย นี่คือผู้หญิง แล้วสู้รู้ดอกทำไมเล็กน้อยนะแม่งน้อย มันต้องมาแองกี้เบิร์ดน้ำก้นดอก เสนอเข้าไปแค่นั้นแหละ มันเรื่องมาก เสนอเข้าไปเลยในไล่สมมุตินี่ที่สูรับมา เดี๋ยวก็จะส่งเข้าไปให้เวลานั้น เห็นไหมเฮ็ดดีๆแค่นั้นแหละเดี๋ยวอีปล่อยเล็กน้อยกู แบบลูกพี่เฮ็ดนั่นแหละ จนขี้ข้าน ก็กวนไปเลย